พอแล้วจ้า ไม้รับอีกที่หนึ่งเรา นี่จ้ะ พี่น้องจ้า นี่จ้ะ เดียนี่ไงจ้าพูนได้ออกซะเบบี้อึบจะได้
Ja, men kolla där.
นี่จ้ะ นี่ ยาวเลยยาว
Alltså under här.
ยาวมาเลย อยู่ใต้หญ้าพร้อมจ้ะ
Ända hitåt.
นี่นะ นี่อยู่ทางนี้นะมาเดี๋ยวแม่แปลงผ้าเบิ่ง ให้ออกซะเบบี้ สิอืดสมคออยู่หวานแท้ นี่จ้ะ พาด Jättefin baby ฮะ โอ้ย น้ำลายจ้ะพี่น้อง โอ้น่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงกันนะไง เบนี่ จ้าพี่น้อง งามหลาย หมายรับเฮา แต่ไปนี่สิจำซื้อใส่สมองไว้จ้ะ บ่บอกไผง่ายๆแล้วตอนนี้ นี่จ้ะ นี่จ้ะ โอ้ย แป๊บเดียวจ้ะแป๊บเดียวเบิ่งดู กรูดอะ ฮะกรูดอะ เดี๋ยว คุณพ่อสำรวจรอแล้วจ้ะ Plocka baby, kan tjäna mycket pengar.
Nej då.
Jag ska plocka stora.
Ja, vi plockar vi.
<laughs> บอก สามีให้ช่วยเก็บหน่อยสิ
Jag fastnar inte det Det är nästan lika mycket där uppe.
จะได้ มีเงินเยอะๆ
Ja.
พอสามีจะ เก็บปุ๊บ เอาตัวใหญ่ๆไว้ฉันนะก็บอกงั้นไม่เก็บแล้ว ค่อยไปให้ความสะอาดเอาเนาะ จังใดมันก็เปียกฝนแหละ ไม่ใช่หรอกค่ะ มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนแห้ง ฝนตกตลอด วันตาเบบี้ ฝนตกตลอดจ้ะ ลูกก็ควรคิดว่าพรุ่งนี้จะเอาไว้กับพี่สาวเขานะ ไม่ไหวไม่ไหว จิมาน้ำพอพรุ่งนี้สองคน น้ำสามี เดี๋ยวดูกันพลอกกันสิกัน ช่วยกันเก็บที่รักไม่เป็นไรเก็บไปเลยนะ ที่แรกหวงจะเก็บ จะทำ คลิปยังไงไม่ให้ป๊าป๊าเก็บไม่ไหวแล้วต้องให้ป๊าป๊าเก็บป๊าป๊าบอกว่าเห็นอีกหลายที่อยู่ มือสั่นพี่น้องสั่นเด้อ เห็ดหลายนี่สั่นหลาย ใส่ละไว้ดม
De är där.
ข้าจะเก็บเห็ดตั้งผัวทั้งเมียลูกหายซะบ้าเนาะ แต่ว่าแม่แป้งพามาป่าอย่างเงี้ยป่าโล่งๆอะฮะ เป็นไรหรอกใส่เสื้อผ้าสีให้เขาอยู่ อายเขาเก่าขวบแล้วรู้แล้ว ปาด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  พี่น้อง ขาอวบแห้ง ปูด จะเย็บจะสวิน อวบ คนอวบมันน่ารักกระจุมกระจิมจังซี่แหละว่ามันก็จะคือเห็ดนี่แหละ เต็มไม้เต็มมือดี แล้วเขาว่าคนอวบเต็มไม้เต็มมือดีอีหลีแหละ ขนาดเห็ดยังเต็มไม้เต็มมือดี เนี่ย พุ่นนะ ขาอวบน่ะ โอ้ สะอ่อนพี่น้อง โอ้ย สะอ่อนหลาย ย่างเล่นกันเงียบๆก็เป็นเนาะซู งามหลายพี่น้อง หมายลับแม่แป้ง สุดยอด นี่ ตึงปึ๊ด กำลังดอกกำลังพอกิน อ้ว พาดพี่น้อง อุ้ย งาม งาม งามหลายจ้ะ พูน พูน สะออนบ่ จ้ะ โอ้ย
Borta.
วะ นี่จ้ะพี่น้องจ้า นี่
Den här borta.
นั่นน่ะ โอ้ย มานี่ เดี๋ยวเก็บก่อน เก็บก่อน ปาด สะออนบ่ ขาขาวๆ น่ะ มันสั่นดึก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  โอ้ย มือสั่นพี่น้อง โอ้ย สะออน เฮ้ย ถ่ายไปทางใดล่ะ โกยแล้วบัดนี้ นี่จ้ะ นี่ เต็มอีกคุนี่ก็ได้ 400 นะคะ คัน 400 ก็คือประมาณ 400 ก็ประมาณ 100 มัน 350 เนาะ 200 600 พันกว่าแล้ว เนี่ย มันเต็มคุนี่อีกนะ อ่ะ พี่น้อง ลุ้นให้เต็มคุหน่อยเนี่ย เนี่ย ได้หลายละ นี่เอาไต่หญ้าก่อนจ้ะ นี่ ขามันแบบ มันอวบหลายจ้ะพี่น้อง ขาเบิ่งดู นี่จังซี่เลยนะ นะคะ Glöm inte kolla baby. ฮัลโหล เบิ่งพี่น้อง งัดเอาดีๆ ก่อนนะ นี่ ขาขาว ขาวอวบๆ นะ นี่ กองกันอยู่อาญะอยู่ เดี๋ยวๆ ขยับมาก่อนอันนี้ ขยับมาใกล้ๆ กัน Alexander, kolla mycket och jättefin. นี่ Kolla baby. โอ้ย งามหลาย ครบให้ครบ พี่น้อง เห็นจังซี่นะ พี่น้องจ๋า เห็นจังซี่นะว่าบ่มีแม่นบ่ เห็นบ่ แต่แม่แป้งเปิดให้เบิ่ง นะ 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 เห็นบ่ เห็นบ่ เต็มโอยูอายะอยู่ เอาน่ะ เดี๋ยวตั้งกล้องเก็บดีๆ พี่น้อง แป๊บหนึ่งเด้อ ตั้งกล้องเก็บดีๆ ก่อน สิเปิดให้เบิ่งคักๆ พุ้นน่ะ ขา ขาขาวแฮงพี่น้อง โอ้ย ป้านะอาจารย์ ตีลังกาใส่กันนะ งามหลาย นะ <laughs> อู้ น้องจ้า แป้งสั่นดึกๆๆๆ เลยเด้อ โอ้ย สั่นดึกๆ เลยจ้า สั่นเลยนะ ปาด คือมันหลีดีแท้นะ ผู้ใดเอาไปโพสต์ขาย ผู้ใดซื้อไปนี่โชคดีละจ้ะ งามหลาย ไป นี่จ้ะ นี่
Jag kan
Ja. Vänta, vänta, mamma ska filma det. Det är jättefint det. โอ้ย
Plocka upp dem.
Du trampar. โอ้ยนี่อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวซ้ำนั่นล่ะ เกือบเหยียบแล้วเบบี้ อ่ะ
I
เอาหญ้าออกดีๆลูกเอาหญ้าออกดีๆหญ้าออกดีๆก่อนเก็บให้ลุงป้าน้าอาเบิ่งจ้ะ
Nej.
หญ้าเดี๋ยวออกดีๆก่อน นี่ขาแม่
Ja.
โอ้ยกระดอก คัก ไป มาอีกแล้วพี่น้องจ้า โกยจังซี่เลยเนาะ ฝ่าวหลาย ยุง หน่วยหลายก็ไว้ นะ เป็นโกงใช่เลยนะ เอาไปหมดเลยเนี่ย
Jag kan plocka dem.
Plocka. เก็บลูกเก็บ นี่เก็บเลย
Kan jag få?
สิ เดี๋ยว ลูกๆกับสามีเรียกแล้ว ไหน วะ ให้มิแก ว้าว
Wow, kan vi trampa på dem?
ว้าว สวยจัง
Det finns jättemycket, mycket.
เล็กๆอยู่แต่ว่าก็โอเค
Jag måste
เออ De
kan.
ta som vi kan ta det.
Jag kan plocka.
จะเอาเฉพาะไอ้ที่เอาได้ แล้วมันเปียก De blöt. Ta inte svarta. ที่เป็นสีดำๆนี่เอาตรงนี้ เอาที่เอาได้นะ นี่ก็เอาได้อยู่ พุ่นน่ะ น้อยๆแน่ๆก็เก็บไปจ้ะ ฝรั่งเนี่ย ตัดขาให้เขาล่างๆจักหน่อยให้เขาเนี่ยอี เอามาแต่ทางใดเนาะโอ๊ยจิบเนี่ย ความจำดีดี เลี้ยวเข้าป่าปุ๊บรู้เลย โอ้โนไม่นะ
Jag ska äta dem.
<laughs> คอยเลยอยากหัว
Kan jag ta en bit av blåbär?
ลูก 3 ขวบเป็นหยังมาจำได้ดีคักแท้ คือสิพาเขา มาซุมื้อน่ะจ้ะเขาเลย
Kan jag ta en bit av blåbär så då kan jag äta dem?
จำทาง ได้ บ่ได้พามาเป็นแบบ ที่เป็นปีแล้ว6 เดือนแล้วเนาะ นี่จ้า
Kan jag ta en bit av blåbär så då kan jag äta dem?
Du kan äta, baby. ค่อยๆเก็บไปจ้ะ
Mm, vad gott det.
อ้าวบ่กด <laughs> คือสิหิวเนาะ
Mm.
ผสมเล็กผสมน้อยไปจ้ะ ได้หลายบาทแล้วเนี่ย นำทาง เก็บเห็ดข้างทางจ้ะ Det här. Så. นะ จ้านี่ละจ้า นี่สิ่งที่แม่แปงกับพ่อเค้นไปหาได้นี่จ้ะ กับลูกๆ คุเคิงนะคะ คุหนึ่ง5 ลิตรนะคะ ประมาณ8 ลิตรนั่นแหละทั้งหมดนี่นะจ้า จ้าจังใดก็จักสิไปต่อหรือพอสำนีจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่แปงนำเด้อจ้าได้สิเอาคลิปดีๆมาฝากอีกจ้า ถึงบ้านนะอาจ้าถึงบ้านแล้วจ้านี่ พุน พอเทออกนะอู้ยเยอะมากจ้า พุนนะเดี๋ยวแม่แปงต้องมานั่งคัดนั่งให้ความสะอาดอีกเนาะ จ้าเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่นะจ้าสวัสดีจ้า